สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะคะผมวันนี้เจอกับ ช่องพัดพี่พัดนิวแชนแนลครับผมวันนี้เรามีแขกพิเศษจากช่องของนิวออฟฟิเชียลนั่นก็คือมา มาเลย
วันนี้เราจะมาเล่นจรวดฟอสคิงกันนะครับผมไม่ไม่ใช่ฟอสคิงดิ มันเป็นสกายคิงนะครับผมซึ่ง
ใช่ โอเค
คือ ถ้ากูถ่ายขนาดนี้กูยึดช่องพี่พอดเลยไหม
ไม่มึงไม่ต้องยกช่องนี่มันโทรศัพท์กู
เออ นะฮะอันนี้ก็เดี๋ยวเอาเครื่อง เนี่ยนะครับผมอันนี้เป็นจรวดฟอสคิงที่เราทำเองนะ
ใช่ครับ
แบบทำก็จะอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับผม
แต่กูแต่ก็แต่ทำไม่ได้นะเพราะว่ากูใส่เพราะว่ามันใส่ไม่ได้
นะฮะ เดี๋ยว ทำให้เรียบก่อนโอเควันนี้เราจะมาแข่งจรวดฟอสคิงกันว่าใครไปได้ไกลมากกว่านะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลย โอเคพี่พอดเรามาเป่ายิงฉุบกันเดี๋ยววางจรวดไว้ก่อนนะครับ มาเรามาเป่ายิงฉุบกันอย่างยิง
ยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
โอ้โหพี่พอดได้เริ่มก่อนนะ นี่คือ ลำของผมไม่ไม่ใช่อันนี้ อันนี้คือลำพี่พอด
นี่ครับเราจำไว้จำจำไว้หน้าผมมันจะบี้
เออแล้วนะพี่พอดพี่พอดเจิดพี่พอดไปเลย
นี่นะครับเจ้าของช่อง
เดี๋ยวแป๊บนึงช่องเรากำลังเริ่มแล้วเริ่มเลย โอ้โหโอ้โห ไปไกลมาก โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวแท็กสองแท็กสองแท็กสอง
เออพี่พอดเทสสองนะฮะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมมันเขาเข้าไปแบบนี้เลย
โอเคพี่พอดไปเลยสามสองหนึ่ง
นี่แหละ
โอ้โหโอ้โห ตกมาแล้วครับผมเมื่อกี้ต้องถ่ายไม่ทันเลย
โคตรเท่เลยว่ะ
ขอโทษด้วยนะ โอเคครับผมตาต่อไปก็จะเป็นตาของผมเองนะโอเคมาเลย
อ่าครับผม หาสี่นาทีนี้หาสี่นาที
พายจะเหลือให้ฉันนะ บอสไม่ต้อง
มันอาจได้ฉาที
นี่ครับผมลำของผม
อืม
เย
เร็ว้ค่ะเดี๋ยวมันจะห้าสี่นาทีมันจะ
ของพี่กล้อง นะ
มันเครื่องมันจะเต็มก่อน
เดี๋ยวผม ปาก่อน
เฮ้ยเร็วค่ะอย่าลีลา
สาม สองหนึ่ง
โอ้โห
ไอ้หน้าเลือดอะ
โอ้ โคตรเฟี้ยวเลยท่านผู้ชม
เขียวอ่ะ น้องๆดูนี่ มันอาจจะเป็นภาพลวงตานะ
โอเคเดี๋ยวเราขออนุญาตไปแล้วแวบ
ไปเลยครับผม
ว้าว
โคตรเอา
เสียงยอดไม้เลย
ผิดพลาดของภาพลวงตานะ นี่พี่พี่ได้ทำการพับใหม่เดี๋ยวเรามาดูกัน
ผิดพลาดเลยผมผิดพลาด
นี่นะ อย่าหยุดกล้องนะ
ไม่หยุดไม่หยุดขี้เกียจ เชี่ย
แม่งเอ้ย
ตีลังกาอีกแล้ว
มาเดี๋ยวผมจะเจิดของคนต่อไปเลยแล้วกัน
เฮ้ยเดี๋ยวมันของผมเดี๋ยวขโมยเอาก็ได้
ถ่ายเลยถ่ายเลย
ลองดูลองดู
ลองดูของพี่พอดนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ชมเกิดเหตุการณ์เกิดเหตุการณ์
สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องของพี่พอดนิวแชนแนลด้วยนะคะสวัสดีบ๊ายบาย
ช่อง และก็ช่องนิวชลนที ออฟฟิเชียลได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ